คือ Circle of Excellence 1 รหัสใหม่ล่าสุดของ Nuskin ประเทศไทยเช่นเดียวกันครับ โดยก่อนที่ท่านจะมาเจอกับธุรกิจ Nuskin นั้นท่านบอกเลยครับว่าความฝันของท่านนั้นมันมีขีดจำกัดครับ แต่เมื่อท่านมาเจอกับโอกาสทางธุรกิจของ Nuskin มันทำให้ความฝันของท่านมันไร้ขีดจำกัดครับทำให้ท่านกล้าจะออกจากกรอบเดิมๆและกล้า ลองทำอะไรใหม่ๆ ตั้งเป้าหมายใหม่ในชีวิต ตั้งเป้าหมายใหญ่ในชีวิตครับ และลงมือทำในการแบ่งปันโอกาสนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนอย่างมากมายครับทำให้ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งสูงสุดของ Nuskin นั่นคือตำแหน่ง Presidential Director พร้อมกับตำแหน่งใหม่ล่าสุดของท่านครับ Circle of Excellence 1 รหัสใหม่ล่าสุดของ Nuskin ประเทศไทยได้ยินเรื่องราวของท่านแบบนี้แล้ว พร้อมจะพบกับตัวจริงของท่านหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเอานิ้วชี้เจาะที่เลข 8 เลยครับ และขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับ Presidential Director 1 ปี และ Circle of Excellence 1 รหัสใหม่ล่าสุดของ Nuskin ประเทศไทยครับ 8888 รัวๆ ต้อนรับพี่นีน่าณัฐสุมนปิญชรชัตรคุปครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะบริษัท Nuskin นะคะที่ให้โอกาสพี่นีน่านะคะมาแบ่งปันในวันนี้นะคะแล้วก็ ขอบคุณคุณแบงค์ด้วยนะคะค่ะ ก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะคะกับมหาเศรษฐีนะคะ ใน Nuskin ทุกท่านค่ะนะคะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันนะคะในเวทีแห่งนี้ใน Zoom Meeting นะคะโดยปกติแล้วนะคะก็ต้องบอกตัวเองก็เป็นคนที่ ใช้โซเชียลไม่ค่อยยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะค่ะแต่วันนี้ก็ยินดีนะคะที่จะมาแบ่งปันค่ะ ก็ชื่อณัฐมนนะคะปิญชรชัตลาคุปค่ะอย่างที่คุณแบงค์บอกนะคะพี่น่าเองนะคะตอนสมัยปริญญาตรีก็จบทางด้านพยาบาลศาสตร์นะคะแล้วก็ มาเรียนต่อปริญญาโททางด้านบริหารธุรกิจนิด้านะคะ เคยรับราชการนะคะในอาชีพพยาบาลเนี่ยทั้งหมด9ปีนะคะก็ระหว่างรับราชการเนี่ยด้วยความที่ตัวเองก็มีความฝันอย่างที่คุณแบงค์ได้เรียนไปแล้วนะคะว่าอยากประสบความสำเร็จอะค่ะนะคะเพราะเรามีคุณแม่นะคะที่ต้องดูแล เรามีความรู้สึกลึกๆเลยว่าเราอยากจะเป็น ลูกผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่สามารถดูแลคุณแม่เนี่ย ให้มีชีวิตที่ดีอย่างที่ลูกคนหนึ่งจะทำได้และนี่คือความฝันที่มันอยู่ลึกมากๆนะคะซึ่งมันเป็นความต้องการที่ยิ่งใหญ่มากนะคะระหว่างทางนะคะเราก็ ด้วยการทำงานประจำนะคะก็คือเป็นงานที่ดีมากๆเลยแต่มันก็ไม่สามารถตอบโจทย์ความฝันที่เราจะต้องดูแลคุณแม่อย่างที่เราต้องการ เราจึงเลือกนะคะที่จะทำธุรกิจพาร์ทไทม์ หลายอย่างเลยค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นทำประกันชีวิตนะคะเราเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างนะคะเพื่อจะทำให้มันมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นเพื่อที่เราจะมีอิสระไปเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะอย่างที่เราฝันที่จะดูแลคุณแม่นะคะ ทำประกันชีวิตนะค้าขายทำพาร์ทไทม์ร่วมด้วยเนี่ย9ปีจนกระทั่งมีเงินเก็บเราก็ฝันอยากเป็นนักธุรกิจนะคะแล้วก็มาเปิดร้านกาแฟสมัยนั้นยังไม่บูมนะคะก็ทำร้านกาแฟอีก 2-3 ปีนะคะก่อนจะมาเจอ Nuskin แล้วถามว่ามาเจอ Nuskin เนี่ยหลายคนบอกโอ้ คนประสบความสำเร็จในธุรกิจ Nuskin ท่าทางจะแบบเป็นคนที่เกิดมาเพื่อ Nuskin หรือเปล่า พี่นาก็อยากบอกว่าพี่นาเองนะคะตอนที่ คุณอภิชัดกิจบุญชูนะคะได้มาชวนพี่นีน่าเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าใช้เวลาเกือบ3ปีนะคะเพราะว่าสิ่งที่พี่น่าเจอพี่บิวเนี่ยสิ่งหนึ่งบอกพี่บิวเลยนะคะว่าพี่บิว นีน่าไม่ชอบเลยอะธุรกิจอย่างเงี้ยเพราะมันจะทำให้เรารู้สึกเรากลัวว่าจะต้องเสียเครดิตเป็นเพื่อนกันนะพี่อย่าจะชวนเลยยังไงก็ไม่ทำไม่ทำแน่ๆพี่บิวน่ารักมากเลยค่ะพี่บิวบอกว่าไม่ทำก็ไม่ต้องทำโอ้ตอนนั้นเราดีใจมากเลยกล้าที่จะเจอพี่บิวนะคะเพราะว่าเขาไม่ชวนเราทำและนั่นคือจุดเริ่มต้นค่ะในการที่ได้รู้จักกับผู้ชาย นะคะที่อบอุ่นท่านนี้แล้วก็วันนี้เนี่ย พูดแล้วสะเทือนใจนิดนึงนะคะ พอดีปลายปีที่ผ่านมาค่ะนะคะก็ได้มีโอกาส เสียบุคคลที่รักไปทั้งหมด2ท่านหนึ่งในนั้นก็คืออัปราย ค่ะ ท่านที่สองก็คือคุณแม่ค่ะ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้มาถึง Circle of the One นี้นะคะโอเคค่ะแล้วเป็นยังไงนะคะก็คือหลังจากที่เราไม่ทำอะค่ะพี่บิวก็ follow up อยู่3ปี ด้วยความที่รักกันนะคะพี่บิวก็บอกไม่ทำไม่เป็นไรก็แนะนำให้เริ่มใช้สินค้านะคะตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่า30กว่าๆแล้วเริ่มมีปัญหาเรื่องผิวแล้วก็สุขภาพที่ทำงานหนักนะเพื่อเรื่องการจะหารายได้เสริมต่างๆทำให้ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนลำไส้ก็มีปัญหานะคะ แล้วก็ในเรื่องของผิวพรรณก็แย่มากๆตอนนั้นก็เลยพี่บิวแนะนำสินค้านะคะทั้ง LifePak แล้วก็ตัว180องศาตอนนั้นคือกระโดดใส่เลยค่ะ สิ่งที่กระโดดใส่เพราะว่าพี่บิวแนะนำก็จริงแต่พอเข้ามาบริษัททุกคนในบริษัทนี้ดูดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะพี่เขาอายุมากแต่ดูสาวกันมากเลยแล้วก็ทำไมดูดีจังเลยก็เลยตัดสินใจนะคะเริ่มใช้สินค้าแล้วหลงรักมาตลอดเวลา3ปีหลังจากนั้นนะคะก็เริ่มสังเกตว่าทำไมผู้นำที่อยู่บริษัทนี้ทุกคนมีอิสรภาพดูสดใสดูดีอ่อนกว่าวัย ก็เลยรู้สึกมันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เราค้นหาเพราะเราก็กำลังมองหาโอกาสธุรกิจอะไรบางอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้นและสมดุลขึ้นและดูแลคุณแม่ได้ก็เลยมีโอกาสไปฟังโอกาสธุรกิจนะคะหลังจากที่พี่บิว follow up มา3ปี ก็ต้องขอบคุณนะคะคุณจรคุณนุ่นนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์มากๆเลยดิฉันโชคดีมากๆนะที่ได้เจอท่าน แล้วก็ได้ท่านเป็น mentor นะคะหลังจากนั้นดิฉันก็เปิดใจนะคะที่จะทำธุรกิจนะคะ จนกระทั่งประสบความสำเร็จมาถึงวันนี้ได้เนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่ามี Key Success ทั้งหมดอยู่3อย่างที่ดิฉันอยากจะนำมาฝากซึ่งเป็นของดิฉันเองแต่คิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ฟังอยู่ในวันนี้ก็ได้นะคะ อย่างที่หนึ่งเลยค่ะนะคะว่าถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้เนี่ย เมื่อคุณเห็นแล้วว่าโอกาสนี้ดีคุณศึกษาคุณดูข้อมูลเรียบร้อยแล้วน่ะสิ่งที่สำคัญคุณจะต้องเชื่อในตัวเองนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จได้ดิฉันตัดสินใจวันเริ่มต้นวันนั้นจนถึงวันนี้แล้วไม่ล้มเลิกจนถึงวันนี้เนี่ยเพราะความเชื่ออย่างเดียวเลยค่ะเชื่อว่าถ้ามีคนสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้นะคะและอันที่สองค่ะ คุณจะต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะทุกธุรกิจที่คุณไปทำอะค่ะ คุณต้องไม่มีข้อแม้ในธุรกิจนี้ก็เป็นธุรกิจดังนั้นเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เราจะต้องดีลกับคน คุณจะต้องกล้าเปลี่ยนแปลงดิฉันเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายเรื่องหลายราวมากเลยค่ะคุณต้องเปลี่ยนทั้งเรื่องของความคิด คำพูดแล้วก็การกระทำ เพราะว่าธุรกิจนี้คุณจะต้องเจอผู้คนที่จะต้องปฏิเสธคุณมากกว่าคนที่ตอบรับคุณ ถามว่าคุณเจอแล้วคุณรู้สึกอย่างไรนะคะคุณจะต้องเจอคนที่โกหกเพราะดิฉันก็เคยโกหกพี่บิวมาก่อนปฏิเสธนัดมาแล้วก็ไม่มาในประจำเลยค่ะนะคะดิฉันก็เป็นคนแบบนั้นเหมือนกันนะคะถ้าพี่บิวไม่ follow up คงไม่มาถึงวันนี้ แล้วคุณจะต้องเจอนะคะลูกทีมที่บางทีเขาอาจจะมีเป้าหมายทำไปแล้วก็ล้มเลิกขี้เกียจอะไรมีเจอหมดอะค่ะหรือเจอทีมที่เลิกไป เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ในธุรกิจนี้จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเพียงแต่ว่ามนุษย์เราอะค่ะดิฉันเนี่ยเรียนรู้เลยว่า เราสามารถทำธุรกิจนี้ให้ใจเบาได้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างมีความสุขนั่นคือคุณจะต้องปรับความคิดคำพูดการกระทำนั่นหมายถึงคนส่วนใหญ่รวมทั้งดิฉันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่ได้เลิกจากธุรกิจนี้เนี่ย เพราะว่าทำไม่ได้นะคะ ส่วนใหญ่ล้มเลิกเนี่ยเพราะความคาดหวัง คาดหวังว่าลูกทีมสร้างมาจะต้องอยู่คาดหวังว่าเราชวนคนที่รัก หรือตามใครมากี่ปีแล้วก็ตามจะต้องประสบความสำเร็จที่เราหวังคือล้วนแต่เป็นความคาดหวังทั้งหมด นะคะแล้วก็คิดว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องเที่ยงเพราะทุกอย่างมันไม่มีอะไรเที่ยง ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดอารมณ์เราก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดวันนี้บอกโอเคโอเคพรุ่งนี้ drop คือเราก็อย่าเชื่ออารมณ์ตัวเองด้วยค่ะเพราะนั่นคือสิ่งที่ตรงรายละเอียดเราไม่ต้องพูดถึงสำหรับดิฉันนะเพราะว่าในระบบและทุกคนใน Nuskin เนี่ยได้เรียนรู้มากมายแต่ดิฉันอยากจะฝากว่าวันนี้ที่ดิฉันมาถึงตรงนี้จริงๆเนี่ย เพราะดิฉันเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงความคิดคำพูดการกระทำโดยเฉพาะเรื่องใจเพราะมนุษย์เนี่ย ทำงานกับคนเรื่องใจสำคัญมาก ถ้าวันนี้เราสามารถที่จะเข้าใจ แล้วมีความปล่อยวางไม่คาดคำว่าปล่อยวางไม่ใช่ไม่ทำหน้าที่นะ คุณต้องเข้าใจว่า คนปฏิเสธได้เป็นเรื่องธรรมดาถ้าคุณเข้าใจอย่างนี้ได้เนี่ยนั่นคือที่ฝรั่งเขียนเราคิดบวกคิดบวกทางพุทธศาสนาเราก็คืออย่าคาดหวัง ถ้าคุณไม่ทุกข์ในธุรกิจนี้นะคะแล้วคุณทำต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆแน่นอนคุณประสบความสำเร็จ ทุก ย่างก้าวอย่างแน่นอนและข้อที่3ก็คืออย่าล้มเลิก บอกเลยว่าเส้นทางนี้นะคะ อารมณ์ของคุณเนี่ยอย่าเชื่อมันมากเพราะอารมณ์คุณก็ไม่เที่ยง วันนี้บอกว่าสำเร็จได้ upline แน่นอน พรุ่งนี้คุณก็ drop ไม่คุณอย่าเชื่ออารมณ์แต่ให้คุณเนี่ยเอาจิตของคุณเนี่ยเกาะอยู่กับเป้าหมาย นะคะแล้วอย่าเชื่ออารมณ์ แล้วก็อย่าไปปรุงแต่งดราม่ามากนะคะก็คือดราม่าหมายความว่า เขาไม่ทำก็ไปคิดทำไมไม่ทำฉันอย่างนั้นอย่างนี้คือดูแล้วมันเนี่ยคุณก็ต้องไม่ทำก็ไม่ทำไม่ทำก็ follow up ต่อไปเหมือนที่พี่บิว follow up ดิฉันแล้วก็คนต่อไปก่อนในขณะเดียวกัน follow up ต่อไปอย่างนี้ค่ะคือแล้วก็อย่าล้มเลิก ถ้าคุณไม่ล้มเลิกนะคะดิฉันกล้าบอกเลยว่าธุรกิจนี้ไม่มีใครล้มเหลวเลยแล้วสามารถมาตำแหน่ง ใดๆก็ตามที่คุณฝันคุณทุกคนจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะก็คือไม่ล้มเลิกนะคะนี่คือ3สิ่งที่ดิฉันได้จาก Key Success นะคะส่วนผลลัพธ์นะคะต้องบอกว่าถ้าคุณสามารถทำ3สิ่งนี้ได้นะคะอย่างไม่ล้มเลิกและยืนหยัด สิ่งที่คุณจะได้เจอคืออิสรภาพ การเป็นเจ้าของชีวิตอย่างแท้จริงเหมือนดิฉัน ฉันภูมิใจมากค่ะ ดิฉันนะคะระหว่างทางแม้คุณแม่นะคะและพี่บิว จะได้จากดิฉันไปเมื่อปลายปีที่แล้วแต่ระหว่างทางอะค่ะดิฉันได้ดูคุณแม่เนี่ยอย่างดีมากคุณแม่นะคะดิฉันทำ Nuskin เนี่ยทำให้ฉันมีรายได้ที่จะซื้อวิตามินให้คุณแม่รับประทานเนี่ยทุกอย่างที่ดิฉันรับประทานและใช้คุณแม่ได้ใช้หมด แม่ดิฉันจากไปด้วยวัย90หลับไปอย่างสบาย ไม่มีโรค NCD แม้แต่โรคเดียว จากการตรวจสุขภาพประจำปีไม่มีโรคตับไม่มีโรคไตแม่คุณกินได้ค่ะดิฉัน confirm ด้วยแม่ตัวเองเลยค่ะ ทานสินค้า Nuskin แบบเป็นกำมือ20กว่าเม็ดทุกวัน20ปีแม่ดิฉันหลับสบายเหมือนอย่างที่ดร.โจเซฟชางฝันไว้ ว่าเขาคิดค้น ageLOC แรงบันดาลใจก็คืออยากให้ผู้คนเนี่ยตายอย่างแบบไม่ต้องเจ็บป่วยตายอย่างไม่ทรมาน แล้ววันนี้ค่ะ Nuskin นะคะดิฉันต้องขอบคุณมากขอบคุณฟาร์มาเน็กขอบคุณสินค้าขอบคุณโอกาสธุรกิจที่ทำให้ฉันเนี่ย นะคะมีเงิน มีเวลา แล้วก็ได้ดูแลคุณแม่ ที่รักได้อย่างที่ต้องการ ฉันก็หวังว่าทุกคนมีคนที่ตัวเองรักนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะยืนหยัด แล้วก็สู้ไปด้วยกัน นะคะอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ Go EDP นะคะ Go EDP Go Double ไปด้วยกัน อยากให้ทุกคนนะคะเราตะโกนดังๆนะคะสู้ไปด้วยกันนะคะ3ครั้งนะคะ1 2 3 Go EDP นะคะ Go Double Go EDP Go Double Go EDP Go Double เราจะสำเร็จไปด้วยกันขอบพระคุณค่ะ
ครับ8888รัว